คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอัปเดต ช่วงนี้นะคะ ว่า เชิญเลยค่ะ
ครับ อัปเดต ตลาดก่อนก็ จะมีที่ระหว่างกรอบนะครับ 1,560 จุดที่ลงมาในช่วงเช้านะครับเปิดกระโดดลงมาดุดลงมาเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังยืนได้พลิกกลับขึ้นมาตอนนี้ก็จะมีแถวประมาณ 1570 นะครับแต่ว่าก็ยัง มองไอ้การจะฟื้นตัวต่อเนี่ยมันอาจจะ จำกัดอยู่ถ้าเกิดไม่มีปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามานะครับก็อาจจะ ติดที่กรอบบนดังกล่าวแล้วก็โอกาสจะเป็นภาพของการ ชะลอตัวลงตลาดก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับโดย การอ่อนตัวลงที่มันชัดขึ้นเนี่ยก็คือหลุด 1560 ลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง มอนิเตอร์กรอบบนกรอบล่างไว้ก่อนนะครับแต่แนวโน้มอาจจะชะลอตัวก่อนนะครับถ้าหลุด 1560 ลงมาเต็มที่เลยก็คือประมาณ 1545 นะครับสรุปมุมมองผมก็ตลาดอาจจะต้องพักตัวบ้างนะครับจากที่ฟื้นตัวมาเยอะแต่ถ้าลงมาไม่ต่ำกว่า ให้เต็มที่เลย 1545 นะครับก็ยังมองจะสามารถปรับตัวขึ้นได้อยู่แล้วก็กรอบบน target ก็คือใกล้ๆระดับ 1,600 จุดนะครับซึ่งขึ้นมาหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่าน อันนี้คือ ภาพของแนวโน้มเซ็ตนะครับ ด้านของตัวหุ้นอัปเดตก็ยังถือได้หมดนะครับเพราะว่าก็ยังนิ่งๆไม่ต่ำกว่ากรอบล่างนะครับบางตัวที่ take profit ไปแล้วครึ่งหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่ง let profit run นะครับอย่าง RP ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ต่ำกว่า 8.7 นะครับ ยังได้อยู่นะครับ 8.70 ส่วน TFG ก็ประมาณ 6.70 นะครับไม่ต่ำกว่ายังมองปรับตัวขึ้นได้อย่าง
ค่ะ
RP ต้านถัดไป9 ประมาณ 9.5 นะครับแล้วก็ 10 บาทเป็นลำดับ ส่วน TFG ก็จะมี ถ้าผ่าน 7 บาทไปได้นะครับถัดไปมี 7.4 ก่อนแล้วก็ อยู่ที่ 7.80 2 แนวต้านถัดไปนะครับด้านของ ตัว ล่ำสูงนะครับ 5.50 ยังมองโอกาสจะเป็น breakaway gap ขึ้นไปแต่ที่เปิด gap ลงมาแล้วยังไม่ย้อนลงมาต่ำกว่านะครับวันนี้จะทรงๆประคองตัวอยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่ต่ำกว่า 5.50 นะครับก็จะมองปรับตัวขึ้นได้ต่อก็จะมีแนว ประมาณ 6.4 ก่อนแล้วก็ประมาณ 7 บาทนะครับอันนี้คือล่ำสูงส่วน ตัว อื่นๆก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากมายอะไร นะครับก็ขอข้ามไปที่ ในส่วนของตัวสัญญาฟิวเจอร์นะครับซีรีส์ H17
ค่ะ
ตอนนี้990 990มีกรอบบนที่ประมาณ991 992นะครับก็ยังมองคือถ้าจะเปิดลองต่อมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นต่อนะ ครับ เห็นควรว่ารออ่อนตัวมาแล้วค่อยเป็นลองดีกว่าในเหมือนเดิมในเป็นโซนประมาณเห็นสักประมาณ985ลงไปอ่ะถึงจะน่าสนใจนะครับตอนนี้ยังไม่ลงมาก็ยังเพิ่งเปิดสถานะนะครับ ส่วน คนที่เกิดเปิด short ไปแล้วตอนวันนี้ที่เปิดตลาดเปิด gap ลงมานะถ้าเกิด992เนี่ยสูงกว่าไม่ค่อยดีแล้วนะอาจจะต้องปิด loss นะเพราะว่ามันจะไปต่อ ยกระดับไปถึงประมาณใกล้ๆ 1,000 จุดนะครับควรจะ ปิดสถานะเพื่อจำกัดความเสี่ยงอันนี้ในกรณีที่คนเปิด short ด้วยนะที่ผมพูดเผื่อไว้นะครับส่วน ถ้าเปิดใหม่ยังเน้น open long อยู่นะครับส่วนคนมี long อยู่บ้างนะครับก็คือ ดูที่ ถ้าย้อนลงมาเนี่ยมีก็คือประมาณ985นะครับ หลุดต่ำกว่าเริ่มปิดเพราะจะลงไปประมาณ980อันนี้คือ ตัวสัญญา future นะครับส่วนทองคำเล็งปิด สถานะตัว future นะครับเทียบ spot ก็คือ 1,250 เหรียญนั่นแหละนี่ขึ้นมาถึงแล้วนะตอนนี้ประมาณ 1247 ขึ้นไปประมาณ 1249 ด้วยนะครับก็ ปิดทำกำไรก่อนนะครับสำหรับ Gold Future ส่วนจะเปิดใหม่ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะอยู่ฝั่ง short หรือว่า long เพิ่มนะครับตอนนี้เหมือนขึ้นมา กรอบบนแล้วอาจจะย่อตัวก่อนนะครับให้ปิด สถานะ long ไปก่อนนะครับหมดแล้วครับพี่
อ๋อก็ครบทุกตลาดเลยนะคะ อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ ส่วน หุ้นตอนนี้ที่ยังเป็นสีเขียวก็จะเป็นหุ้นไก่นะคะ CPF
ใช่เพราะว่า ไก่ก็มาตั้งแผงที่ CPF GFPT TFG ผมก็ได้ด้วยนะ ครับก็ยังขึ้นมองขึ้นได้ต่อเพราะว่ามันมีประเด็นที่ การส่งออกของไทยเราเนี่ยมันอาจ จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวมีปัญหาเรื่องบราซิล ที่เหมือนมีข่าวเรื่องให้สินบน นะครับแล้วก็ทำให้ บราซิลก็คือตลาดส่งออกไก่เหมือนกันนะทำให้บางประเทศเนี่ยเหมือนกับว่าลดการนำเข้าเนื้อสัตว์จากบราซิลแล้วก็ไอ้ตัวปัญหาไข้หวัดนกก็มีที่สหรัฐนะครับหรือว่าที่ในส่วนของ ยูโรโซนก็ด้วยนะครับก็ทำให้เหมือนตอนนี้บ้านเราเนื้อหอม นะครับน่าจะส่งออกทดแทนแต่ละแถบที่มันมีปัญหานะครับหรือส่งออกไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับก็ได้ประโยชน์เต็มๆเลย มองก็เลยไก่ก็จะมานะครับกินไก่กันบ้างไหมครับเนี่ย ครับ CFPT ก็ได้นะพี่ก็คือผมมองรอบนี้อาจจะนู่นแหละประมาณ
อ่า
ในโซน19 บาท 20 บาทแถวจุดสูงเดิมมาได้ครับ
อืม
ถ้าเป็นเพียวไก่มันก็จะได้ประโยชน์หน่อยนะครับอย่างเน้นๆก็คือ GFP กับ GFPT อ่ะเพราะ CPF มันมีตัวอื่นผสมด้วยไง แล้วมันก็หนักด้วย
อืม
ครับผมก็เป็นปากการาชนีครับพี่
ค่ะอ่ะ ได้ทีนี้ในส่วนของเปิ้ลหุ้นที่เคยแนะนำแล้วค่ะอัปเดตหุ้นที่เคยแนะนำค่ะ
ครับ ก็เริ่มกลับมานะครับคือมันจะดีก็คือต้องผ่าน 0.95 ก่อนนะครับถึงจะไประดับแนวต้านถัดไปที่มองไว้ก็คือประมาณ 1.02 03 04 ครับมีโอกาสไปได้ถ้าเกิดว่า คือที่จะถามว่าจะแนะนำไหมเนี่ยตอนนี้มันเป็นกลางทางนะพี่คือเหมือนกับว่ามันขึ้นมาแล้วจากจุดต่ำกรอบล่าง 0.89 ที่มองไว้อะนะครับตอนนี้ 0.93 ไม่ถ้าไม่ผ่าน 95 ล่ะย้อนลงมาใหม่ก็ซื้อกลางทางวันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับสำหรับคนมีอยู่มากกว่า
ค่ะ ค่ะอ่ะ
ถือไปก่อนถ้าไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
0.89 ครับ
ค่ะพอดีหุ้นตัวนี้นะคะเทพคำนวณก็ได้พูดคุยในรายการเมื่อตอนบ่ายว่าดวงกำลังดีค่ะ
ต้นเหรอพี่
ใช่ค่ะ
ครับก็มอง ถ้าจะดียิ่งขึ้นอีก ทะลุ 0.95 ก่อน
อ๋อคุณ
จะยิ่งดีเลยไปประมาณ 1.2 1.02 03 04 อ่ะพี่
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
เขาบอกหุ้นดวงดีก็นี่แหละนะฮะ
ครับ
อืมอืมอ่ะ ได้ค่ะ
ตรงเทคโนโลยีของใครพี่เทคโนโลยีคือใครเนี่ย
เทพคำนวณเหรอ
ผมไม่เห็นหน้าทั้งทีหนึ่งเลยใช่
เดี๋ยวให้คุณเขาไปดูดวงคุณวันที่25
ออกเข้ามาแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นเลยครับไม่เคยเจอเดี๋ยวจะให้เช็คดวงหน่อย
จริง อะไรนะ
ให้เช็คดวงผมหน่อย
เออเออใช่ใช่แต่เขาดูดวงเปิ้ลแล้วเขาบอกว่าจำเจ๋งมากเลยนะฮะ
ครับ อ๋อเอ้ยเขาดูได้ทั้งหุ้นทั้งคนเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อืมอืมเนี่ย
ครับ
เขามีดวงหุ้นเล็กหุ้นน้อยเพียบเลยตอนนี้นะฮะ
อ๋อแล้วเขาดูให้พี่ไหมดูดวงให้พี่ไหมครับ
เออเขาบอกว่าของพี่กำลังดีดีมากเลย แต่ว่าพี่ทำให้คนอื่นได้ดีนะ
โอ้ดีมาก
<laughs> ใครเกาะพี่แล้วรวยเขาบอก
อืมครับ โอ้ยเนี่ยผมขอพี่ไป นานเลยพี่
<laughs> เทพคำนวณบอกเขาไปด้วยมาวันที่ 25กันนี่แหละ
ครับ เออเออ ครับไปด้วยกันไปได้ไกลพี่ตามของขวัญของธนาคารไทยพาณิชย์ที่
ฮะไทยพินิจว่าไงนะ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปไกลๆ <laughs> ไปได้ไกลอย่าลืม
ไปได้ไกลครับผม
ยืมใส่
เออ ครับ
ได้ด้วยถ้าตกได้นี่จบเลย
แหม
<laughs> ความหมายเปลี่ยนเลย
อืม
อ่าได้ค่ะคุณอองอ่ะ
ครับผม
ได้ได้ขอบคุณมากนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
อ่าเทพคำนวณก็